สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเครื่อง ปั๊ม อากาศ ยี่ห้อ Resun นะฮะ ตัวนี้ราคา ที่ซื้อมาถอยมาเมื่อวานฮะ ที่ซื้อมาราคาตัวนี้ตกอยู่ที่ราคา720 บาท นะฮะ กินไฟ 35 วัตต์ให้แรงลมอยู่ที่ 65 ลิตรต่อนาทีหนักก็ ประมาณ โลกว่าๆในคู่มือเขาบอก อยู่ที่1 กิโล 7 ขีด นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้จริงๆแถม หัวจ่ายมาอีกนะครับ จริงๆจะถอยอีกตัวหนึ่งที่มีสเปคดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าเปรียบเทียบราคาแล้วตัวนี้ น่าจะคุ้มกว่าเพราะว่าถูกกว่าตัวนี้ราคาอยู่ที่720 บาทอีกตัวหนึ่ง ราคาจะตกอยู่ที่ 1,150 บาทนะครับกินไฟอยู่ที่58 วัตต์ จ่ายลมอยู่ที่75 ลิตรต่อนาที หนักก็2 โลกว่าๆ เห็นว่ามันแตกต่าง การให้ลมแตกต่างกันแค่10 ลิตรต่อนาที แต่สามารถประหยัดตังมาอยู่3 กับ 400ก็เลยเลือกซื้อตัวนี้มาเอามาลองใช้ดูก่อนเนาะ ก็ ลองประสิทธิภาพดูนะครับ ก็วันนี้จะ ทดสอบเจ้าเครื่องปั๊มตัวนี้ ให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ ต่อตรงให้ดูเลยแล้วก็จะเปรียบเทียบกับที่พักอากาศ นะฮะลองใช้ที่พักอากาศกับใช้ต่อตรงดูซิว่า แบบไหนเนี่ย จะมีประสิทธิภาพกว่ากันเพราะว่าหลายคนในกระทู้ยังสงสัย ว่าไอ้ที่พักอากาศมันใช้ได้ดีแค่ไหนมัน ช่วยให้เครื่องไม่อั้นได้ยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูกัน นะครับ ครับต่อไปเราลองมาทดลอง ประสิทธิภาพของไอ้ ปั๊ม 38 วัตต์ตัวนี้นะครับเราจะลองต่อตรงกับ ตัวหัวที่มันแถมมาให้เราเนี่ยนะครับ แล้วก็ ต่อกับหัวทรายลองดูซิว่ามันจะมี ความแรงมากน้อยแค่ไหน ตัวนี้สามารถต่อ หัวทรายได้อยู่ 20-30 นะที่เขาเขียนมานะฮะ เราลองเสียบปลั๊กลองทดลอง โอ้โหเสียงดังสั่นเลยนะครับ สั่น โอ้แรงใช้ได้ แรงใช้ได้เลย 7หัวนะฮะผมต่อพ่วงไปอีกตัว เสียงดัง สั่นเลยนะครับ เมื่อกี้ตอนสตาร์ทสั่นอั้นๆอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวลองเปรียบเทียบดูระหว่างต่อตรง กับเราจะใส่ที่พักอากาศนะ ลองดูซิว่า มันมีความแรงแตกต่างกันแค่ไหนนะ และแบบไหนน่าจะดีกว่ากัน อ้าวต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ที่พัก อากาศใช้ท่อ2นิ้วนะฮะยาวประมาณ90เซนมันเหลือนะครับก็เลย ดัดแปลง ใช้ดูลองเปรียบเทียบดูระหว่างต่อตรงกับ ถ้าเราใส่ที่พักท่อมันจะมี ความแรงของออกซิเจน มากน้อยแค่ไหนนะครับลองดูนะครับ เช็คตั้งแต่เสียงเลยนะครับแล้วก็ ออกซิเจนที่ออก นิ่มกว่าครับ เสียงนิ่มกว่าเบากว่า สังเกตว่าตอนที่เราต่อตรงครั้งแรกเนี่ยเวลาเราเสียบปลั๊กเสร็จปั๊บ ตัวปั๊มนี่จะขยับเลยนะ แต่พอใส่ตัวที่พักอากาศไปแล้วเนี่ย ฮะ นิ่มขึ้นครับเสียงนิ่มขึ้นจริง แล้วเราลองมาดูประสิทธิภาพ ก็ไม่ต่างกันนะ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ อาจจะอ่อนกว่านิดนึง หมายถึงความแรง นิ่มกว่า เสียง เบากว่าเยอะเลย น่าจะ มีผลเหมือนกันนะอาจจะทำให้เครื่องมันไม่อั้นอย่างที่เขาบอกว่า เรื่องคือไอตัว เครื่องมันไม่อั้นแล้วก็ เซฟเครื่องให้อยู่ได้นานๆนะไม่พังง่าย เพื่อแค่นี้ก็หรูนะฮะเราต่อแค่7หัวเองนะ ปกติสามารถใช้ได้ 20 ถึง 30ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับตัวนี้ก็จะใช้เลยนะฮะ ตัวนี้ไม่ใช้แล้วนะ อันนี้แวะมาดู บ่อนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะมาสอนระเบิดโฟมนะตัวนี้นะครับสำหรับ ใครที่มีโฟมที่มันแตกนะเราใช้มาต่อกัน โดยไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับ เดี๋ยวไว้คราวหน้า คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม